วิธีแบ่งแปลงแบ่งล็อคขาย ขายง่ายกำไรเร็ว วันนี้นะคะ อาจารย์พิมพ์มาโครงการขายที่ดินของอาจารย์พิมพ์เองค่ะ เป็นเฟสใหม่นะคะ กว่าจะได้เปิดขายแบบนี้ก็เกิดกระบวนการต่างๆ มากมายเลยค่ะ ตั้งแต่นะคะหาที่ดินสักแปลงเพื่อมาแบ่งแปลงขายค่ะ วิ่งหากันหลายเดือนเลยนะคะ แปลงนี้ค่ะ ใช้เวลาเป็นปีๆเลยค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ลูกค้าโครงการของอาจารย์พิมพ์นี้ค่ะ จะเป็นกลุ่มคนซื้อที่ดินเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยค่ะ กลุ่มลูกค้าเหล่านี้นะคะ ไม่ได้ต้องการที่ดินแปลงใหญ่ แปลงนะคะ ไม่ใหญ่มาก แต่ขอมีพื้นที่รอบๆบ้านบ้างค่ะ การแบ่งแปลงที่ดินขายตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มนี้เลยค่ะ แบ่งที่ดินขายขายง่ายกำไรเร็วค่ะ ถ้าเรานะคะเจาะกลุ่มลูกค้าซื้อที่ดินเพื่อบ้านพักอาศัย เป็นที่อยู่อาศัย แบ่งที่ดินขายตอบโจทย์เลยค่ะ อยากแบ่งแปลง แบ่งล็อคขาย ขายออกไวๆแต่ไม่รู้ทำยังไง มาเจอกันที่คอร์สเรียนการลงทุนที่ดินเลนด่วนเศรษฐีที่ดินแบบติดสปีดค่ะ สนใจก็ทักมานะคะ